สวัสดีค่ะ ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ วันนี้คุณพ่อมาหาน้องอยากถ่ายรูปมาแต่บุรีรัมย์ แล้วก็มารอพ่อบอสโจพ่อบอสโจยังไม่ตื่นใช่ไหมคะ
มันบ่ตื่นง่ายดอกมัน บ่ปวด
นี่ค่ะ รอร้องเพลงรอสาย
แม่ค่ะกำลังเศร้าโตค่ะมาเลย
กำลังเศร้าตูคุณนะ
หยุดแล้วจ้าหยุดแล้วจ้า
เจ้ามาเนี่ยบ่ยายบูด
หืม
มาเนี่ย
มันยังค่ะ
ถือเบอร์นะเขาบ่
บ่เลยแม่เอ้ยมิดซีรีก็แล้วบ่ถือเลขถือเบอร์
ปีนี้อย่าไปท่านสื่อถ้ามันบ่ถือเอาไปซื้อปีหน้า
แสดงว่า
แล้วว่าบ่ถือเลขนำหมู่จักเที่ย
พอแล้ว
จังว่าเว้ากันกันอยู่
มาสิพาร้องเพลงปลายฟ้า
วาสนามันบ่มาทางถึงเนาะ
แต่ยามใดสิมาจั่งว่า
นั่นติเดี๋ยวมันก็มา
ก็บ่เบิ่งในเปียงนั่นทำความสะอาดรถอยู่ซุมื้อน่ะ865มันบ่ได้จักบาท
ยังว่ารถเบิดทุกคันอยู่ในนี่865
ล้างอยู่ประจำมันบ่ฝันบ่หยังเราแล่นตำก็บ่แล่นตำให้แน่
แล่นตามจะว่าสะโพก
ตึ้งก็บ่ตำแน่
มายามใดก็เห็นแต่
ดวงอีหลี บ่เป็น
เราเมื่อย
ถ้ามียอดใหญ่พ่อทุกเดินไปนู่น
มันขนลุก
ขาตั้งปกติ
ขอให้ดังๆปังๆต่อไปเด้ออีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้ใครจะมาร่วมงาน meeting มานะคะยังเหลืออีก3โต๊ะ โต๊ะละ 3,500 ค่ะโต๊ะละ 3,500 นะคะ ตอนนี้น้องกำลังไลฟ์สดในช่องพ่อกานต์ชัยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
แอดมิ
ไอ้ยินเสียงเพลงบ่
นเบนนะคะน่าได้ค้าตั้งกล้องค่ะแล้วก็เมื่อยแขนแล้วคือกันป้าดที่ตัว
อ๋อมันตั้งได้
ตอนนี้ย้อนแสงไหมย้อนแสงไหมจ๊ะ
ทำสัญญา
พ่อบ้านเขาก็มาเลยได้นอนได้เลย
บอกน้องว่า อย่าหาน้อง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลาย โชคชะตา ที่อยู่
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บูนะคะ
บนดิน น้ำตาจะล้นพ้น จะริน หรือเพิ่นลงดิน หรือ ยังเศร้าอุคนสิ้นหวัง อยู่ลำพังคนเดียว หากคุณหากกาดยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า ก้าวบ่ แค่ระหว่างทางกับอ้ายสา ให้ เพิ่นเป็นคน ห่วง ไปโลดเด ละบ่ต้องห่วง
มันสินอนบ่ว่าจังได๋
มาส่งจะไว้สำนีละ ปลายฟ้าที่เขาพายัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น
ของพี่ต้น
อ้ายเคยเป็นคน
กำลังใจ
ตั้งใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้าย สิพาเจ้า ยาง โอนค่ะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เต้นเต้น
เต้น
เต้นไป
คือพ่อหอมไอ้เนี่ย
แมนจ้าวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะ ตอนแรก สงครามหมอลำนะคะ
15 กันยา
วันที่5 กันยา
มาส่งจะไว้สำนี
เป็นดาราช่องจอแก้วเด้อ
ละ ปลายฟ้าที่เขาพา ยัง
บ่ติดลิขสิทธิ์ดอก
บ่เครียดบ่คมติดอยู่ ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อย่าว่าหลายเด้อเสียง เพลงละ2,000
ว้าว
ว้าว
โอนดีเด้อค่ะเดี๋ยวเขาด่าขอกันใช้
บรรยากาศ คนเข้าไป
ครับพี่น้องอย่าลืมขอบคุณนะครับมือแรกครับ
ว้าว
ว้าวอะไรเอ่ย
เสียงเป็นห้อง
5,000 คะแนน
ว้าว
เพลงเดียวอ่ะ
คะแนน ลองเพลงเดียวเลย5,000 คะแนน
แสดงว่าเหลือใส่นี้
โอ้ยลองอีก ลองอีกแล้วเนาะบาทนี้
ลองไปเลยลูกลองไปเลย เดี๋ยวพอกันใช้เบิ้งยอดให้
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะคะพ่อกรรชัยเป็นคนดูแลเรื่องยอดให้
อันอย่าเอาไว้ไก่ปะนั่นลูกมัน
ดูคอมเมนต์หน่อยนะดูคอมเมนต์หน่อย 5,000 คะแนนของใคร
ไม่เห็นคือคนใส่ตาเงาแท้
พี่หมออิงดูคอมเมนต์ให้หน่อย 5,000 คะแนนของใคร
ยังไม่ขึ้นจ้า ยังไม่ขึ้นจ้า
อุ้ยแล้วคือวิ่งเหรอ
วินเหรอจะเอาไปใส่แว่นพ่อกัน
ไม่เป็นพ่อกัน
รอแจ้ง รอแจ้งอยู่นะคะ
อย่าลืม
ดูสิเดี๋ยวข่อยจะหา
แม่ฮักสวีเดนให้ลูกสาวอีก10,000คะแน
ป้า
น
ว้าว
โอ้ยอะไรอยู่ดีชั่วโมงนึงไปแล้วอ่ะนี่
ขอบคุณแม่สุกัญญาใช่ไหมนี่
ขอบพระคุณแม่ฮัก
แม่อยากฟังเพลง
แม่สุกัญญาใช่ไหม
ขอบคุณแม่นค่ะ
ฟังดูไม่ได้
แม่สุกัญญาให้ลูกสาว10,000คะแนน
ว้าวขอบคุณค่ะ
ฟ้ามาไลฟ์เป็นแสนแท้มื้อเนี่ย
เพราะเป็นมาไล่อ่ะเปิดวงก็ได้
เดี๋ยวสิเบิ้งให้
รวมเปิดวงก็ได้เพราะว่าวันนี้เขาทำอยู่
เปิดวงก็ให้
มันไม่มีเงินทำอยู่แล้ว
วันนี้เป็นเฉพาะกิจนะคะไม่เปิดวงให้เลย เปิดการใช้ลงมาอีก
ต้องเอาไว้
เดี๋ยวจะดูคะแนนให้
ข้าง
ฉัน
อีหลาห้องเพลงต่อไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ที่โดนเขาร้ายมา ใจ
ยอด5,000แจ้งมาหรือยัง
เหมือนไม่มีคุณค่าใด
ยังไม่เห็นค่ะ
เป็น
มาแล้วค่ะ
สุดยอดนะคะ
ใจ
ได้ 5,000
โดนเหยีย
มาแล้วค่ะ
คะแนน
ของใคร
ทิ้งไป
อ่านชื่อให้เขาด้วย
รั
พี่มากขยัน
ก ษาเท่าไรก็เหมือนเดิม
ขยันกิจ
ไร
นี่ไง โอ
แม้กำลัง
้ มากขยันกิจให้อุ๋งอิ๋ง5,000คะแนน
หา เป็นที่คงไม่มี
14.42
ชีวิตอันใดบุสลายนะ
น้องกำลังร้องเพลงอยู่นะตอนนี้ไลฟ์สด
จนเมื่อฉัน ได้มาเจอกับ
มากขยันกิจขอบคุณครับ
สำหรับพิเศษเฉพาะกิจนะคะ
แม่ฮักสวีเดน อันนี้จะเป็นมาลัยรวมนะเป็นมาลัยวงใหญ่
ว่ามีค่า
เพราะว่ามาลัยวันนี้มันทำไม่ทัน
รับว่ามาใส่ใจ
มาไลฟ์เปิดวงมาจ้ะ
ใช่เป็นมาลัยเปิดวง
ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น
เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะโปรดถูกใจ
ฉัน เปลี่ยนดีเหมือนเดิมขอบคุณ
กดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official สวัสดีค่ะ
ที่จะยอมรับกัน